ผลการดำเนินงานการให้ความช่วยเหลือนักเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลพบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลพบุรี ภายใต้การบริหารงานโดยนายสุภสิทธิ์นุ่มฤทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลพบุรี โดยมีผลการดำเนินงานการให้ความช่วยเหลือนักเรียนที่ได้รับความไม่ปลอดภัยในรูปแบบต่างๆ และให้การช่วยเหลือส่งเสริมนักเรียนที่ด้อยโอกาส นักเรียนที่มีความสามารถ เพื่อให้นักเรียนในสังกัดได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม การลงพื้นที่เยี่ยมติดตาม และให้การสนับสนุนช่วยเหลือนักเรียนทุนพระราชทานมทส รุ่นที่ 13-15 ร่วมกับจังหวัดลพบุรีระหว่างวันที่ 7 ถึง 8 พฤศจิกายน 2566 นางสาวพรพันธ์ อวสุ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนโคกเจริญวิทยา นักเรียนทุนพระราชทานมทส รุ่นที่ 15 นางสาววรัตยา สงวนสุขสกุล นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนชัยบาดาลวิทยา นักเรียนทุนพระราชทานมทส รุ่นที่ 15 นางสาวชิดชนกแสงน้อย นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย ลพบุรี นักเรียนทุนพระราชทานมทส รุ่นที่ 15 นางสาวนิชานันท์ลือสิริ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย นักเรียนทุนพระราชทานมทส รุ่นที่ 15 นางสาวปิยวดี ดวงอัคคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนชัยบาดาลวิทยา นักเรียนทุนพระราชทานมทส รุ่นที่ 14 นางสาวพรณพัฒน์ ฟักนาคี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนท่าวุ้งวิทยาคาร นักเรียนทุนพระราชทานมทส รุ่นที่ 13 นายวัชรากร อภิรักษ์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย นักเรียนทุนพระราชทานมทส รุ่นที่ 13 การลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือนักเรียน ที่ได้รับผลกระทบจากความไม่ปลอดภัย ทั้งภายในและนอกสถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลพบุรี จัดตั้งกองทุนเพื่อสงเคราะห์ช่วยเหลือนักเรียนในสังกัดที่ประสบภัยต่างๆ หรือเสียชีวิต โดยมอบเงินช่วยเหลือกรณีนักเรียนได้รับอุบัติภัยต่างๆ อันตรายแก่ร่างกาย บาดเจ็บสาหัส หรือเสียชีวิต และมอบเพื่อเป็นปัจจัยในการดำรงชีพแก่นักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ โดยพิจารณาความเหมาะสมเป็นรายกรณี